สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้เราจะเริ่มบทใหม่กันแล้วค่ะนักเรียน เป็นการทบทวนบทเรียนเรื่องทศนิยมนะคะ เรื่องทศนิยมเนี่ยเราเคยเรียนกันมาแล้วแต่ตอนป .4 เด็กๆอาจจะลืมไปบ้าง วันนี้ครูจะมาทบทวนให้นะคะ โดยที่เราจะลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยในแบบฝึกหัดหน้า 79 ที่ครูสั่งไว้นะคะ ใครที่ดูคลิป ให้นักเรียนสังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำด้วยตัวเองในแบบฝึกนะ อย่าเพิ่งรีบลอกหรือรีบจดนะคะสำหรับเรื่องทศนิยม มาดูค่ะ ทศนิยมคืออะไร บางคนลืมไปแล้ว ทศนิยมก็คือตัวเลขที่เป็นจุดที่ไม่ใช่จำนวนเต็มๆ เหมือนที่เราไปซื้อของในเซเว่นแล้วเราชอบเห็นว่า อ๋อ ของชิ้นเนี้ย 10.50 อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าทศนิยม หรือเวลาเราชั่งน้ำหนัก โอ้ย ฉันหนัก 48.3 เงี้ยค่ะ หรือนักเรียนเจอบ่อยช่วงนี้ เวลาเราวัดอุณหภูมิ 37.5 เริ่มมีไข้แล้วนะคะนักเรียน สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นทศนิยมในชีวิตประจำวันของเรา คราวนี้ทศนิยมเนี่ยมันมีความสำคัญกับเรื่องเศษส่วนนะคะ นักเรียนมันสอดคล้องกันมันเกี่ยวพันกัน นักเรียนสังเกตรูปภาพที่ครูเสนอให้ในข้อที่1นะคะ อันนี้คือตาราง 100 ค่ะ ตาราง 100 นั่นหมายความว่าของ 1 ชิ้นเต็มๆ เราแบ่งออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน เราก็จะสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ว่าเป็นส่วน 100 ใช่ไหมคะ แรงเงาทั้งหมดกี่ชิ้น 1 แถวคือ 10 2 แถวคือ 20 แล้วก็รวมอีก 3 เป็น 23 เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอะไรคะนักเรียน เศษ 23 ส่วน 100 ถูกต้องค่ะ เศษ 23 ส่วน 100 จากรูปนะคะ เต็มชิ้นไหมคะ ไม่เต็มนะลูก 23 ส่วน 100 ยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ ต้อง 50 ส่วน 100 ใช่ไหมคะ ถึงจะถึงครึ่ง นี่คือภาพของ 23 ส่วน 100 ครูขาแล้วจะไปเขียนทศนิยมได้ยังไงคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ครูเคยสอนตอนป .4 ว่า ถ้าส่วน 10 ทศนิยมจะ 1 ตำแหน่ง ถ้าส่วน 100 ทศนิยมจะ 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งก็คือมีเลขข้างหลังจุด 2 ตัวค่ะ นั่นหมายความว่าข้อนี้ค่ะ ทศนิยมเขียนได้ว่า ได้เต็มๆ 1 ชิ้นหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 0.0 จุดเท่าไหร่ ส่วนร้อย เมื่อกี้บอกส่วนร้อย ถ้าส่วนร้อยคือทศนิยมต้องกี่ตำแหน่งนะคะ ส่วน 100 มี0 2ตัวค่ะทศนิยมต้อง2ตำแหน่งดังนั้น0จุด อะไร2ตำแหน่งจึ๊บจึ๊บก็ไปดูเลขข้างบนมี23โอ้โห ก็เขียนได้เลยค่ะเพราะมันมี2ตัวก็คือ 0.23 เราไม่อ่าน 0.23 นะคะหลังจุดเราจะอ่านเรียงตัวเป็น 0.23 แบบนี้ค่ะ อันนี้คือทศนิยมที่สัมพันธ์กับเศษส่วนนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะนักเรียนมาดูรูปค่ะ แต่ละรูปแบ่งออกเป็น10ช่องเท่าๆกันนะคะ10ช่องเท่าๆกันแต่มีทั้งหมด3รูปนักเรียน รูปที่1กับรูปที่2นี้แรงเงาเต็มๆเลยค่ะ ดังนั้นถ้าเขียนเป็นเศษส่วนนะลูก ก็จะเขียนได้ว่าจำนวนเต็มเท่าไหร่คะมี2รูป ก็จำนวนเต็ม2อ้าวมาดูอีกรูปหนึ่งค่ะไม่เต็มค่ะ ไม่เต็ม แบ่งออกเป็น10ส่วน แรงเงาแค่1ส่วน ก็เป็นเศษ1ส่วน10มีอยู่2กับ1ส่วน10ก็เขียนเป็นจำนวนคละว่า จำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน10นึกออกไหมคะ มีอยู่2 ชิ้นเต็มๆแล้วก็มีอีกเศษ1ส่วน10ก็คือรูปนี้นะเศษ1ส่วน10ก็เป็น2เศษ1ส่วน10นั่นเอง เขียนเป็นทศนิยมได้ว่ายังไงเหมือนเดิมเลยค่ะดูค่ะตัวส่วนมีทศนิยม มีตัวส่วนเป็น10ทศนิยมก็ต้อง1ตำแหน่ง อะไรก็ไม่รู้แล้วก็จุดด้วยทศนิยม1ตำแหน่ง เรียนสังเกตค่ะข้างหน้าจุดคือจำนวนเต็มข้อนี้มีเต็มเต็มไหมคะ เห็นแล้วว่ามีเต็มเต็มตั้ง2ก็2เต็มเต็ม2จุด กับอีก1ตำแหน่งซึ่ง1ตำแหน่งก็คือมีเลข1อยู่แล้วก็เป็น 2.1 นั่นเอง พอได้ไหมคะ ถ้าพอเข้าใจแล้วไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าโอ้โห ข้อนี้มา สับละเอียดเลย อันนี้คือเขาในภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดในแบบฝึกของนักเรียนเขาจะ แรงเงาเต็มๆเลยนี่ใช่ไหมคะในหนังสือหน้า79อันนี้คือแรงเงาเต็มๆเลย1ชิ้นค่ะ1ชิ้นเต็มๆแต่อีก1ชิ้นไม่แรงเงาทั้งหมดแรงเงาแค่ช่องเล็กๆแค่1 2 3 4 5ช่องเท่านั้น ช่องเล็กๆเนี่ย5ช่องแต่ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะนักเรียนคือ 1,000 นะคะ คือ 1,000 นะลูก ได้แค่5ช่องใน 1,000 ช่องค่ะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ5ส่วน 1,000 ค่ะ เราไปเขียนรูปนี้เป็นเศษส่วนทั้งหมดทั้งรูปนะคะ รวมกับ 1 ชิ้นเต็มๆด้วย ก็ได้ว่า 1 เต็มๆ เศษ 5 ส่วน 1,000 จำนวนเต็ม 1 เศษ 5 ส่วน 1,000 คราวนี้ครูบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่า ส่วน 10 ทศนิยมคือ 1 ตำแหน่ง ส่วน100ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถ้าส่วนพันทศนิยมจะต้องกี่ตำแหน่งคะ ส่วนพันก็ต้องทศนิยม 3 ตำแหน่ง ข้างหน้าจุดอะไรก็ไม่รู้ จุดจุดจุดไว้ แล้วก็ต้องมีข้างหลัง 3 ตัวแบบนี้ ข้างหน้าจุดมีเต็มๆไหมลูก มีใช่ไหมคะ ก็คือ 1 ชิ้นเต็มๆค่ะ ข้างหลังจุด ต้องการ 3 ตำแหน่งแต่มีแค่ 5 เท่านั้น ทำยังไงให้เขียน 5 แล้วได้ 3 ตำแหน่ง 500 ได้ไหม 500 มันจะกลายเป็น 5 ไหม ไม่ใช่ 5 อยากใส่ 3 ตำแหน่ง 0 0 5 แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่คือคำตอบค่ะ 1.005 ค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่เขียน 500 นะคะ เราต้องเขียน 005 เพราะถ้าเกิด 500 ตรงนี้ต้องเป็น 500 ค่ะ แต่นี่คือเป็นแค่ 5 ก็ต้อง 005 นะคะ โอเคไหมคะนักเรียน อ้าว คราวนี้ในแบบฝึกเขาให้ทบทวนอีก เติมเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับให้ถูกต้อง อันนี้ก็เรียนไปแล้วตอนป.4 เนาะ ใครจำได้บ้าง การเปรียบเทียบทศนิยม เราไล่จากข้างหน้าไปข้างหลังง่ายๆค่ะ ดูก่อนว่าทศนิยมนั้นตำแหน่ง เท่ากันไหม ข้อนี้ข้อที่ 1 0.52 กับ 0.49 ทศนิยม 2 ตำแหน่งเท่ากันเลยค่ะ ไล่เลยค่ะ เรียงจากตัวเลขแรกคือเลข 0 ค่ะ เป็นไงคะ เหมือนกัน ต่อไปทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 5 ค่ะ ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 4 ค่ะ ตอบได้ยังคะ อะไรมากอะไรน้อย ข้างหน้ามากกว่า อ้าปากไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนสังเกตทศนิยมข้อนี้กี่ตำแหน่งคะ 1 2 3 อันนี้มีแค่ 2 ทำยังไงคะ ครูเคยสอนแล้ว ให้เติม 0 ไปให้เท่าเพื่อนค่ะ เติม 0 เข้าไปให้มันให้เท่ากันค่ะ เมื่อเติม 0 เข้าไปเท่ากันสังเกตค่ะ เลข 3.620 3.620 นี่ถ้าไม่เติม 0 นี่เราผิดแน่ๆเลย ปรากฏว่า 2 อันนี้มันทำไมกันคะ มันเท่ากันลูก แต่เมื่อกี้ถ้าเราไม่เติม 0 นักเรียนจะคิดว่าตัวนี้เยอะกว่า จริงๆไม่ใช่นะคะ คือมันเท่ากัน เนาะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 12.3 กับ 1.230 ทศนิยมข้อนี้กี่ตำแหน่งคะ อันนี้ 1 ตำแหน่ง ก็คือต้องดูเลขหลังจุดนะลูกว่ามีกี่ตัว 1 ตำแหน่ง อันนี้ 3 ตำแหน่ง เติม 0 ไปให้เขาค่ะ อีก 2 ตัวเพื่อให้ได้ 3 ตำแหน่ง ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 12.300 กับ 1.230 คราวนี้ก็ไล่จากเลขหน้าไปเลขหลังค่ะ นักเรียนคะ ได้กิน 12 ชิ้นเต็มๆ กับได้กิน 1 ชิ้น นักเรียนตอบได้ยังคะว่าอะไรมากกว่า ด้านหน้ามากกว่า ไม่ต้องไปดูหลังจุดอะไรเลย ตอบเครื่องหมายมากกว่าค่ะ โอเคไหมคะ อ้าปากไปข้างหน้า เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 4 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ด้านหลัง ด้านหน้ามีแค่ 2 ตำแหน่ง เติมให้เขาค่ะ เติมแล้วค่ะ สังเกตจากข้างหน้าไปข้างหลัง 25 26 ต้องทำอะไรอีกไหมคะ ไม่ต้องแล้วค่ะ ตอบเลยลูก ข้อนี้ข้างหน้าเป็นยังไงกว่าข้างหลังคะ น้อยกว่า น้อยกว่าแหลมๆอยู่ข้างหน้าเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ พอเข้าใจไหมคะนักเรียน ถ้าเข้าใจแล้วทำแบบฝึก ถ่ายรูปส่งครู ทำงานให้เป็นปัจจุบัน ครูจะไม่ตรวจงานค้างแล้วนะคะ นักเรียนต้องทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาจริงๆ เรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่องไม่สามารถที่จะส่งงานครูได้ ให้นักเรียนทักไลน์ส่วนตัวหรือไม่ก็โทรมานะคะ เราจะได้แก้ปัญหาด้วยกัน หรือบางคนอาจจะขอเวลาครูหน่อยในการส่งงานครูก็จะอนุโลมให้นะคะ วันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันแล้ว ลองทำแบบฝึกหัด และอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ